แวะมาบ่อยด้วยช่วงนี้ <chuckles> ที่บ้าน มาหาถึงบ้านเลยนะ แล้วบอก เฮ้ย คุณออสลองดูสิ โอ้โฮ อร่อยเลย
เขาเรียกว่าแซบแซบ
อ่าตอนนี้ยังดูธรรมดาอยู่
โอ้แซ่บแซ่บจริง
แต่แต่พูดถึง เอส ซี เขาทำแปดปุ่มดีขึ้นเยอะนะ
ดีเยอะ
แต่ว่าแต่แต่จอยแย่แทน
เออใช่อันนี้ของจริง
จอย จอยน่วมอะ
โอ้ โหคนเล่นจอยบทนี้ต้องไปแก้แล้วล่ะ ต้องทำการบ้านใหม่แล้วล่ะ โอ้วางมือผิดไปทีนึง อือแจ็คแฮมเมอร์ อือโคแดงเยอะมากเลยอ่ะพี่ มันก็คือเลี้ยวดิสองจริงๆอ่ะ เล่นแดงอย่างเงี้ย โอ้ย แต่ใช้แดงคุ้มจริงนะ ดี แอล ซี เนี่ย เสือว่าเพลงนี้มันเหมาะกับคนที่ต้องการ training skill อ่ะ คือมันไม่ได้ยากเกินอ่ะ
เออมันเหมาะครับ เออเพลงนี้เพลงฝึกนะ
โอ๊ย ได้อยู่นะเนี่ย
มันก็ไม่ได้ยากเกินแต่ว่ามันก็
ได้อยู่นะ
mechanical ระดับหนึ่งอ่ะ แล้วเราไม่ค่อยเห็นเพลงแบบนี้บ่อยด้วยนะ เพลงที่แบบมันเหมาะกับการแบบ training skill อ่ะ เนี่ยมันแทบจะได้ครบเลยอ่ะ
โอ้โฮ
เสือว่าเพลงเนี้ย mechanical แปดปุ่มมันได้เกือบครบเลยนะ ขาดแค่พวกโน้ต บันไดเฉย
My God
อืม
ที่เหลือมีครบเลย